สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับคลิปเช่นเคย แล้วก็คลิปเปิดไพ่4ใบทำนายรักนะคะ มาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าในเรื่องของความรักของคุณอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปต่อจากนี้นั่นเองนะคะ มาดู energy รวมก่อนว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของใครนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ 30 นะคะ อายุ 30 วันที่ 30 30 วันที่แล้ว 30 วันต่อจากนี้ 30 นาที 30 ชั่วโมงนะคะ มีคนที่ชื่อเล่นชื่อจริงชื่อกลางนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยขึ้นต้นด้วยตัว B หรือว่าตัว S ด้วยนะคะ คุณและเขาอะเอาจริงๆนะตัวเขาค่อนข้างที่จะ รักแล้วก็หลงคุณ มันจะเป็นรักหรือเป็นหลงก็ได้นะคะ แต่คือเขา enjoy คุณมาก แล้วเขาก็อยากเจอคุณบ่อยๆ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณ อยากทำอะไรร่วมกันบางคนน่ะ คุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วอ่ะ เขาก็อยากเจอคุณทุกวัน อยากเจอคุณบ่อยๆ อยากเอาใจคุณ โดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องทางกายหรือว่าเรื่องบนเตียงอะไร เขาอยากเอาใจคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกับเขามีพาชชั่นต่อกันมากๆ อันนี้คือเรื่องของคุณแน่นอน มีพาชชั่นคืออยากเจออยากกอด อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เขาเอาใจเก่งมากด้วย เวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เนี่ยมันเป็น energy รวมๆ บางคนที่นี้คุณเป็นคนที่ชอบกินของหวานด้วย มีคนชอบกินของหวานนะคะ ชอบกินไอศครีม โยเกิร์ต ขนมหวาน เค้ก ชีสเค้ก อะไรเงี้ย ตัวเขาอาจจะชอบสีนี้ด้วย สีชมพู สีกรมท่า สีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ แก้วกาแฟ ถ้วยปั้น เซรามิกปั้น แก้วปั้น จานปั้น ประมาณนี้นะคะ ดูซิแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้ <coughs> แป๊บนึงนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือ มันมีคนที่เค้กมองว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากที่จะมีสถานะความสัมพันธ์ที่มัน ชัดเจนหรืออยากได้ความที่มันอยากได้ความ การันตีคำสัญญาหรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามั่นคงมากกว่านี้ได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ และถ้าไม่ได้มั่นคงไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้แต่งงานไม่ได้อะไรเงี้ยตัวคุณเองมันอาจจะกลับกันก็ได้นะสลับกันก็ได้นะคะแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่างั้น เราขอหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ถ้าเป็นแค่ friend with benefit ก็ขอไม่เอาละกันขอหยุดไว้แค่นี้ละกันอะไรเงี้ยมีคนที่อยากจะ ให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงและถ้าไม่ได้ตามที่ใจหวังก็ขอหยุดขอ move on ยอมเสียใจตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว มันอาจจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นว่า วันนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เรามากินข้าวกันนะวันนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันนะและถ้าอย่างที่บอกถ้าชัดเจนหรือพัฒนาไปมากกว่านี้ไม่ได้งั้นขอหยุดแค่นี้แล้วกันนะ ต่อให้เสียใจก็ยอมเพราะว่าไม่อยากที่จะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ถ้ารู้ว่ามันไม่ได้ตรงตามความต้องการแค่ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนที่อยากแต่งงานแล้วเขาไม่ได้มองเรื่องแต่งงานคุณอยากเป็นแฟนแต่เขาไม่ได้อยากเป็นแฟนอะไรเงี้ยดังนั้นคุณยอมที่จะเลิกเบรกหยุด ยอมที่จะลาในวันนี้เจ็บวันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะมีการ แยกเกิดขึ้นอาจจะเงียบหายกันไปช่วงหนึ่งหรืออาจจะ บางคนแค่ไม่เห็นคุณบล็อกกัน แต่เค้กเห็นว่ามันมีคนที่กล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง ซึ่งในที่นี้คือคุณนะเค้กก็มองอย่างนั้นแล้วก็เหมือนคุณกล้าตัดสินใจว่างั้นเราพอแค่นี้แล้วพอมันมีการหยุดถอย หยุดออกมาถอยออกมาเดินออกมาหลังจากที่มีการคุยไปแล้วว่าสิ่งที่ต้องการน่ะคืออะไร ในเมื่ออีกคนยังไม่พร้อมก็มีการถอย แล้วมันจะมีช่วงเวลาที่มันเว้นไปใช่ไหมคะ หลังจากนั้นแหละจะมีการค้นพบหรือว่ารู้สึก หรือตระหนักรู้หรือคิดได้ว่า จริงๆแล้วอะ เราต้องการคนคนนี้ คนที่คิดได้น่าจะเป็นเขาเค้กมองว่าหลังจากที่แยกหรือว่าจบจากกันไประหว่างคุณกับเขาอะตัวเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือคบหากับคนอื่นทำให้ยิ่งได้รู้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วคนที่ใช่อะก็คือคุณ แล้วเขาอาจจะวนกลับมานั่นเองนะคะกลับมาคุยกลับมาขอโอกาสแล้วหลังจากนั้นน่ะถึงจะมีการพูดคุยเรื่องของความรู้สึก สิ่งที่ได้รู้สึกสิ่งที่ได้เรียนรู้หลังจากที่แยกกันไปว่าเนี่ย จริงๆแล้ว เราก็เพิ่งได้รู้แหละว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไง ไม่งงเค้กใช่ปะมันเหมือนกับ คุณสองคนต้องแยกกันก่อนแล้วเดี๋ยวมีการ ค้นพบหรือว่าได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตต้องการอะไรหัวใจต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะได้วนกลับมาคบหาหรือว่ามาคุยกันสิ่งเดียวที่เค้กบอกคุณได้คือรอให้เป็น ถ้าวันนี้เขายังไม่ใช่คนที่ใช่หรือตัวเขายังมองว่าเราไม่ใช่สำหรับเขาอ่ะก็แยกกันก็จบแค่นั้นก็เสียใจไปแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่ถ้าวันหนึ่งมีการวนกลับมาเจอกันในจังหวะชีวิตที่มันใช่ ในจังหวะที่เขาพร้อมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าตอนนั้นคุณยังไม่มีใครแล้วใจคุณยังอยู่ที่เขาอ่ะก็ให้โอกาสเขาได้นะคะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องรีบภายในวันนี้พรุ่งนี้เพื่อรักกันคบกันแต่งงานกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาปฏิเสธมาแล้วอ่ะก็ยอมรับตามนั้นแต่ในวันหน้า เขาจะคิดได้นะเค้กมองว่า 80% เขาจะกลับมาหาคุณอีก 20% เขาอาจจะรู้สึกว่าต่อให้เขาคิดได้ตอนนี้มันก็สายไปแล้ว เขามีคนอื่นไปแล้วเขาเลือกคนอื่นไปแล้ว ต่อให้เขาจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาต้องการคุณมากกว่าคนที่เขาแบบเป็นแฟนอยู่ด้วยนู่นนี่แต่ 20% น่ะเขาอาจจะไม่กลับมาอะไรเงี้ยแต่เค้กมองว่า 80% เขากลับมานะคะ ลองดูมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนกันยาพฤศจิกาแล้วก็มีนา นะคะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณแยกกันไป หรือเป็นช่วงเดือนที่เขากลับมานั่นเองนะคะ โอเคเรื่องราวก็ประมาณนี้นะคะในวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ